แกฆ่าพ่อของฉัน ไม่ ฉันคือพ่อของแก
มาไอ
หมายความว่าไงเนี่ยมาไอ้เนี่ย
มาไอ
มาไอ้อะไรนี่ข้าพ่อเจ้านะ
มาไอ
มันหมายความว่าไงว่ามาไอ้เนี่ย มันแปลว่าอะไรวะ โอ้ย เจ้าหญิงเลอา คือน้องของแก ข้าคือพ่อของเจ้าและเจ้าคือลูกของข้า
แกไม่ใช่พ่อฉัน มาไอ
อะไรวะแล้วไอ้ไม้เนี่ยมันแปลว่าอะไรเนี่ย หยุดพูดมาไอ้ได้แล้ว
มาไอแกไม่ใช่พ่อฉัน
ใช่
มาไอ
ใช่
มาไอ
บอกแล้วว่าใช่
มาไอ
ใช่
ไม่
ใช่
มาไอ
เฮ้ยเวนเอ้ยลูก แกควรพอได้แล้วนะลูกข้าคือพ่อของเจ้า
มาไอ
มันหมายความว่าไงเนี่ยไอ้ไม้เนี่ยมันแปลว่าอะไรเนี่ย
ไอ
โอ้ย โอ้ฟังนะลูกข้าคือพ่อของเจ้า แม่เจ้าคือแพทเมอามิดาลาผู้ที่สภาแห่งเนบู และใช่ เมียข้าด้วย
มาไอเชื่อ
มันหมายความว่าไงเนี่ยมาไอ้เนี่ยเธอเป็นเมียฉัน
หมายความว่ามาไอไง
ใช่ และเป็นแม่เจ้าด้วย
มาไอ
ไป
หิวหิวหิว
ลุกข้าคือพ่อของเจ้าเดี๋ยวจะให้โอบิวันคาโนบีมายืนยันกับตัวเลย
มาไอ มาไอ
โอ้ย โอ้ลูกข้าคือพ่อของเจ้า มันมีหลักฐานอีกตั้งมากมายที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ได้ โอเค
ไม่
เฮ้ยแกรู้ไหมว่าตอนนี้แกกำลังจะเผชิญกับคนที่ตามมา แกกำลังจะเจอ dark side dark side man
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นไม่ไม่ไม่.